2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวหรือถ้าเกิดว่าเราจะสร้างเป็น3ห้องนอนก็ได้แต่บ้านหลังนี้ตัดห้องนอนออกเป็นห้องโล่งครับโดย UDS Home รับสร้างบ้านพาทุกคนมาดูเพื่อเป็นแนวทางครับกับผลงานอีกหนึ่งหลังของ UDS Home รับสร้างบ้านเขาจะรับสร้างบ้านในภาคอีสานนะเนี่ยตอนนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับกับบ้านอีกหนึ่งหลังที่ เมื่อกี้สอบถามเจ้าของบ้านท่านแล้วท่านก็พอใจกับผลงานครับระยะเวลาในการสร้างอยู่ที่6เดือนครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวจากซ้ายไปขวาอยู่ที่11เมตรจากด้านหน้าไปด้านหลังลึกลงไปอยู่ที่9เมตรถ้าเกิดว่าเราจะสร้างบ้านหลังนี้อย่างน้อยๆเลยครับควรที่จะมีพื้นที่ในการที่จะสร้างบ้านอยู่ที่ประมาณ150ตารางเมตรเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะขยายเป็นโรงจอดรถหรือห้องครัวบริเวณด้านหลังก็ประมาณนี้ครับข้อมูลการติดต่อช่างตามนี้เลยนะครับ UDS Home รับสร้างบ้านในเขตภาคอีสานครับผมก็ลองทักไปสอบถามดูได้ครับบริเวณด้านข้างของตัวบ้านเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ยกสูงจากตัวพื้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ ประเมินด้วยสายตาน่าจะประมาณสัก1ฟุตนะครับโดยประมาณ30เซนโดยประมาณนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้สูงขนาดไหนครับบริเวณด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ครับ เน้นเป็นสีเทาเทาเข้มนะครับตัดกับสีเทาจางๆแล้วก็จะมีขอบบัววิ่งเป็นสีขาวนะครับบริเวณด้านหน้าจะมีระเบียงให้นะครับมีระเบียงในการที่จะนั่งเล่นอยู่นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าบ้านหลังนี้ถ้าเกิดว่าเราจะสร้างแบบ full option จะเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำแล้วก็1ห้องครัวนะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านท่านก็บอกว่าอยากจะได้ ห้องกว้างๆห้องโล่งๆก็เลยตัดห้องนอนออกเป็นห้องโถงนะครับบริเวณด้านหน้าก็จะมีระเบียงนั่งเล่นขนาดความกว้างอยู่ที่ประมาณ4 คูณ 6 เมตรโดยประมาณครับ จะเป็นแบบนี้มี หินกาบครับตรงนี้นะครับในการที่จะเล่นสีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้แบบไหนมีระเบียงนั่งให้ครับ บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านจะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูภายในตัวบ้านนะครับ ข้างบนจะเป็นฝ้าเรียบนะ ตามที่เห็นครับ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะเป็นระเบียงในการที่จะเพิ่มพื้นที่ในการที่จะแบบนั่งเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมตอนเช้าหรือว่าตอนกลางวันประตูบ้านเจ้าของบ้านท่านจะเน้นเป็นไม้ครับ แต่เราสามารถที่จะเลือกเป็นกระจกอลูมิเนียมได้นะครับถ้าเราต้องการตรงนี้จะเป็นแบบไม้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในในตัวบ้านกันครับ พื้นนะครับพื้นก็จะเป็นในรูปแบบที่เรียกว่าเป็นแบบกระเบื้องของแกรนิโต้60 คูณ 60ก็จะเป็นลายไม้ครับนี่ข้างบนมองดูครับ เห็นไหมครับ เป็นฝ้า3ชั้นซ่อนไฟครับเป็นฝ้าหลุมครับ เป็นแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้นะครับที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเป็น3ห้องก็สามารถที่จะเป็นกั้นตรงนี้ปุ๊บใส่ประตูเข้าไปปุ๊บเป็น3ห้องนอนได้แต่ว่าเจ้าของบ้านท่านบอกว่า คุณพ่อคุณแม่อยากจะได้พื้นที่โล่งๆก็เลยจัดมามีการเดินสายในเรื่องของการรองรับในการติดแอร์ด้วย นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนี้กันครับนี่ ห้องนอนครับห้องนอน2ห้องนอนครับห้องแรก ขนาด 3.5 คูณ 4 เมตรโดยประมาณครับ ห้องนี้ก็จะมีไฟที่เรียกว่าเป็นแบบนี้ครับ เป็นไฟซ่อนหลุมไว้ด้วยนะครับเป็นฝ้าซ่อนหลุมครับเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีเดินสายในการที่จะรองรับในเรื่องของการติดแอร์ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ปลั๊กไฟอยากจะได้จุดไหนสามารถที่จะแจ้งผู้รับเหมาได้ครับ ว่าเราอยากจะได้จุดไหนยังไงสามารถคุยกับผู้รับเหมาได้ผู้รับเหมาก็จะดำเนินการให้ ก็จะเป็นแบบนี้ครับโอเคนะครับอันนี้ห้องนอนห้องแรกประตูก็จะเป็นแบบ UPVC ครับก็จะเป็นแบบ ไม่ได้มีการที่จะแบบ บวมนะครับหรือว่า พองในช่วงที่เป็นฤดูฝนนะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำรวมเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำรวมกันก่อนนะครับ เราอยากจะได้แบบไหนสามารถแจ้งผู้รับเหมาได้ครับลายกระเบื้องในห้องน้ำอย่างเช่นตัวนี้เจ้าของบ้านท่านอยากได้แบบนี้ก็ มาในรูปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกระจกครับนี่ เป็นกระจกนะตรงนี้ก็จะเป็น อ่างล้างหน้า นี่โอเคไหมครับใส่ปิ๊งเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชั้นวางสบู่ยาสีฟันนะครับแล้วแบ่งออกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้ง นะครับฝักบัวนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นนี่ไม่ได้รวมนะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเจ้าของบ้านท่านก็จะซื้อมาให้ทีมช่างได้ดำเนินการติดตั้งให้ตรงนี้ก็ รวมกันอยู่ในงบ 1.4 ล้านอยู่แล้วครับตามที่เห็นครับ ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ครับพามาดูกัน ประตูก็จะเป็นแบบพลาสติกนะจะไม่ได้มีผลต่อการที่ เวลาถึงหน้าฝนแล้วมันจะบวมนะครับจะเป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูห้องนอนห้องที่2ครับ ห้องนอนห้องที่2นะครับ ความกว้างความยาวเท่ากันคือ 3.5 คูณ 4 เมตรครับนี่ไฟซ่อนหลุมเลยนะครับหรือถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ฝ้าเรียบก็สามารถแจ้งทีมช่างได้นะครับจะเป็นแบบนี้ครับ โอเคเนาะนะครับแล้วห้องนี้นะครับห้องนี้เขาก็จะมีห้องน้ำรวมนะครับ ห้องน้ำในตัวครับไม่ใช่ห้องน้ำรวม <laughs> ห้องน้ำที่อยู่ในตัวครับเราไปดูกันครับห้องน้ำก็จะเหมือนกันกับห้องน้ำรวมนะครับ แต่ว่าลายกระเบื้องก็อาจจะเปลี่ยนนะครับอาจจะเปลี่ยนตามความพอใจของเจ้าของบ้านขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะได้แบบไหนนะครับ กระจกนี่อาจจะใส่ไฟหรือไม่ใส่ไฟก็ได้ครับอันนี้เป็นกระจกแบบทั่วไปบางบ้านบางหลังเขาก็จะมีกระจกที่เรียกว่าเป็นแบบใส่ไฟขึ้นมาวุบวับวุบวับแต่บ้านหลังนี้ก็ต้องการแบบนี้ครับ ทางด้านนี้ก็เหมือนกันครับแบ่งออกเป็นโซนเปียกแล้วก็เป็นโซนแห้งนะ จะเป็นแบบนี้ครับ ช่องวางสบู่ยาสีฟันหรือจะวางข้างบนก็ได้ครับ จะเป็นแบบนี้ โอเคเดี๋ยว เราไปดูบริเวณห้องครัวกันนะครับ2ห้องนอนนะครับ2ห้องน้ำแล้วก็จะมี1ห้องครัวห้องโล่งแบบใหญ่ๆยาวๆกันเลยพื้นที่บ้านหลังนี้อยู่ที่ประมาณ100ตารางเมตรครับนี่ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูบริเวณห้องครัวกันครับ ห้องครัวอยู่ที่ประมาณ3 คูณ 3 เมตรนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับนี่ เป็นแบบเรียบๆครับตามที่เห็นนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นวางไมโครเวฟวางหม้อหุงข้าวนะครับก็จะเป็นแบบนั้น นะครับหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการวาง เตาแก๊สนะครับแต่อนาคตท่านก็บอกว่าจะต่อออกไปบริเวณด้านหลังของตัวบ้านเพื่อที่จะทำเป็นห้องครัวที่เป็นแบบห้องครัวไทยนะครับจะเป็นแบบนี้ โอเคครับเดี๋ยวเปิดทะลุตัวนี้ก็จะเป็นประตูที่เปิดทะลุออกมาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านนี่ครับ ด้านหลังของตัวบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับจะเป็นแบบนี้ การเก็บงานดูความละเอียดเรียบร้อยก็จะมี รูที่เรียกว่าเป็นแบบ ฉีดน้ำยากำจัดปลวกลงไปสามารถอันนี้ก็ต่อออกมาครับตรงนั้นก็จะเป็นท่อที่ใส่ในเรื่องของน้ำยากำจัดปลวกถ้าเกิดว่าเราจะอัดลงไปนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างของตัวบ้าน ครับก็จะมีการเทพื้นออกมาอยู่ที่ประมาณ1.20 เมตรครับจะเป็นประมาณนี้ไม่ใช่1.20 เมตรแล้วครับตามเห็นน่าจะประมาณเกือบ2เมตรเลยนะครับเนี่ยไม่น้อยนะครับ ตามที่เห็น โอเคครับข้อมูลการติดต่อนะครับ ทีมช่างผมจะลงไว้ ด้านล่างคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ UDS Home รับสร้างบ้านก็จะรับสร้างบ้านในเขตภาคอีสานนะครับ มีการติดต่อธนาคารในเรื่องของการเข้าธนาคารได้ครับประมาณนี้ โอเคเนาะพาทุกคนมาดูกันเพื่อที่จะเป็นแนวทางกับบ้านที่เรียกว่าเป็นแบบ หลังคาทรงปั้นหยาแหละนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กระเบื้องด้านหน้าก็แล้วแต่ว่าเจ้าของบ้านอยากจะได้แบบไหนลายอะไรครับ พื้นที่ก็จะเป็น สไตล์นี้นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นหลังคาปั้นหยาเลยก็ได้นะครับ ตามที่เห็นครับ เป็นแบบนี้ โอเคนะครับวันนี้พามาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางครับสำหรับช่างที่ไม่หนีงานไม่ทิ้งงานไว้ใจได้ครับก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมงานครับที่ผมพามาดูเพื่อเป็นแนวทางกับ UDS Home รับสร้างบ้านโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ